เฮ้โยสวัสดีพบผม CraterM นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำตัวละครที่เป็นโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดในทีมนะครับผม โดย คลิปนี้ไม่ได้เป็นการจัดอันดับแต่อย่างใดนะครับ แค่เป็นการยกตัวอย่างขึ้นมาเนาะ ทั้งหมดนี้ก็มาจากความคิดเห็นของผมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยเนาะ โอเคครับ เริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ตัวแรกเป็น สแกแลบครับ หรือว่าด้วงเนาะ โดยด้วงทำอะไรได้นะครับ โดยเขาสามารถเพิ่ม def ได้ 2 นะ ก็คือจะทำให้ถึกขึ้นมากเลยเนาะ def 2 ก็คือ 50% แล้วเนาะ ส่วนใครมีหินทองก็จะได้เป็น def level 3 นะครับผม จะทำให้เพิ่มพลังป้องกัน 75% ทำให้ถึกสุดๆไปเลย เท่านั้นยังไม่พอ เขาสามารถกลายร่างเป็นป้อมปราการได้นะครับ ป้อมปราการของเขาก็คือจะฟื้นฟู HP ได้ ทีละ 7% เนาะ และถ้าได้รับการโจมตีอีกฝั่งจะติดเอฟเฟกต์ต่อเนื่องนะครับผม ก็คือความเสียหายต่อเนื่องเนาะ หรือเรียกง่ายๆคือติดพิษนั่นแหละ แต่ถ้าเราติดเอฟเฟกต์อัมพาตหรือติด stun ต่างๆนานาก็จะคืนร่างเดิมเนาะ ทางนี้ก็ต้องดูจังหวะด้วยนะครับ แต่ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทั้ง heal ได้ และก็เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองได้เนาะ สิ่งที่เน้นก็คือความต้านทานนะครับ ส่วนใครไม่มีหินทองใส่เป็นหินเขียวก็พอเนาะ เพราะหินม่วงไม่ค่อยจำเป็นครับผม เนื่องจากเราสามารถทำความต้านทานได้100อยู่แล้ว ประมาณนั้นเนาะ และเป็นตัวระดับฮีโร่ทำให้ปั้นค่อนข้างง่ายครับผม แต่ถึงจะไม่ง่ายมากแต่ก็ง่ายอยู่ดี โอเคครับ ถัดมา เป็นคุ้นนะครับผม เป็นอีกตัวหนึ่งที่เจอบ่อยมากๆ เพราะว่าคุ้นสามารถป่วนได้ และเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถึกมากๆครับ เพราะว่าสร้าง def เพิ่ม def ให้ตัวเองได้2 แล้วก็มอบภูมิคุ้มกันให้ตัวเองได้นะครับ ส่วนหิน skill ใส่เป็นหินขาวหินเขียวหินม่วงได้หมดเลยครับ แล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้เนาะ ถ้าใส่หินม่วงก็จะดีหน่อยเพราะว่าจะทำให้ตัวเองได้รับความเสียหายน้อยลง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยคุณจะขึ้นพร้อมใช้งานเมื่อเริ่มเกมนะครับผม อันนี้ก็ต้องชั่งใจหน่อยเนาะ ส่วนมากตัวแท้งทุกตัวก็จะเน้นไปทางด้านพลังป้องกันกับความต้านทานเนาะ และคุ้นเป็นตัวระดับหายากครับผม ทำให้ปั้นง่ายกว่าสแกแลบหรือด้วงตัวเมื่อกี้มากเนาะ โอเค ถัดมา อีกตัวหนึ่งจะเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่งแท้งก็ว่าได้ครับผม เอเลนอร์ครับผม ทำไมผมถึงยกเอเลนอร์มาเป็นโล่ที่แข็งแกร่ง เพราะเอเลนอร์สามารถกลายร่างเป็นร่างม้าได้ครับ เมื่อเป็นร่างม้าเขาจะเสก def ให้ตัวเองได้2เนาะ และเพิ่มความต้านทาน critical 3 หน่วย เน้นว่า 3 หน่วย 3 หน่วยนี่คือ 40% นะครับผม ทำให้ตีมาเหมือนไม่ได้ติดคีประมาณนั้นเนาะ และยังสามารถเสกสะท้อน damage ได้ด้วย ก็คือใครยิ่งตีแรงก็โดนไปยิ่งเยอะเนาะ อีกทั้งยังสามารถฟื้นฟู HP ตัวเองได้ 20% ครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องทำเลือดให้ได้เยอะ ที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะเพื่อที่จะได้รับ damage ได้ ส่วนหิน skill หินม่วงก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าสามารถลดค่า mana ลงได้ 1 หน่วยเนาะ จาก 4 หน่วยก็จะเหลือ 3 หน่วยเนาะทำให้ไล่ได้บ่อยขึ้นเนาะ ทั้งนี้ก็ต้องชั่งใจด้วยว่าจะเอาเอเลนอร์ไปเป็นแท้ง หรือว่าไปเป็น sup แต่ผมมองว่าเอาไปเป็น sup ตอนแรกคือเอาไว้ล้าง buff ก่อน แล้วพอถึง ตัวแท้งหลักเราตายเอเลนอร์ก็สามารถแท้งเสริมได้เนาะ ประมาณนั้น แต่ข้อเสียของเอเลนอร์ก็คือเป็นตัวตำนานนะครับผมทำให้ปั้นค่อนข้างลำบากเนาะ ประมาณนี้เนาะ อ๋ออีกทั้งเอเลนอร์จะฟื้นฟู HP ได้เยอะตาม HP นะครับ ก็ เหมือน combo กับสะท้อนของม้าเนาะประมาณนั้น โอเคครับ ถัดมาผมจะเป็นแท้งกึ่ง damage เนาะ โดยผมจะพูดพร้อมกันนะครับ ก็คือ ราชาคนเถื่อนกับคิเมล่าเนาะ โดย 2 ตัวนี้ จะเน้นไปทางเลือด และจะทำให้ damage เพิ่มมากขึ้นเนาะ แต่ข้อดีของราชาคนเถื่อนคือเพราะเขาเป็นสายป้องกันครับทำให้พลังป้องกันเริ่มต้นของเขาเยอะมากเนาะ และยังสามารถทำความเสียหายตามสัดส่วน HP และเสกประทับตาได้ด้วยครับทำให้ อำนวยความสะดวกต่อเพื่อนเพื่อนร่วมทีมนะครับทำให้สร้าง damage ได้มากขึ้นเนาะ และ damage ของเขาก็ไม่ใช่ขี้เหร่เลยครับ สามารถ ฟาดทีได้ 2,000 บวก คือแบบเยอะมากครับผม ตัว sup ต่างๆโดนเข้าไปทีก็จุกกันระนาวเนาะ โดยหิน skill มันไม่มีก้อนไหนที่เน้นไปทางป้องกันเนาะ จะเสริมให้ทีมมากกว่า ดังนั้นก็เลือกใช้ตามความชอบเลยนะครับผม และเป็นระดับหายากซึ่งปั้นง่าย มากครับผม อีกตัวหนึ่งก็คิเมล่าเนาะเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คือ เป็นสาย HP นะครับผม แล้วก็เป็นตัวตำนานเนาะ จะเก่งสุดๆ ก็ต่อเมื่อเรามีหินทองนะครับผม ประมาณนี้เนาะ มาที่ตัวสุดท้ายกันครับผม ตัวนี้ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า มันมีเงื่อนไขการใช้งานเนาะ ก็คือเลเน่ครับผม เลเน่ จะถึกมากๆ ก็ต่อเมื่อเรามีหินทองนะครับผม เพราะว่าสามารถ overheat ได้ก็จะเหมือนแบบมี 2 ชีวิตประมาณนั้นเนาะ และเลเน่ยังสามารถฟื้นฟู HP ให้ตัวเองได้ 5% ทุกๆ 10 วินะครับ และยังสร้างโล่ได้ด้วย ถ้าเราได้รับความเสียหายมากกว่า 30% เนาะ อีกทั้งเลเน่ skill ของตัวเธอเองยังสามารถมอบโล่ให้พรรคพวกได้นะครับ จะทำให้ตัวละครในทีมของเราถึกขึ้นเนาะ ประมาณนั้นนะครับ และเรเน่เป็นสายป้องกันเนาะทำให้พลังป้องกันจะเยอะมาก เป็นระดับฮีโร่ทำให้ปั้นง่ายนะครับ แต่อย่าลืม ขึ้นอยู่กับหิน skill ด้วยครับผม ถ้าใครไม่มีหินทองและอยากเล่นจริงๆใส่หินม่วงก็ได้นะ ถ้าจะเป็นแท้ง แต่ว่าถ้าจะเน้นไปป่วนก็จะเป็นหินเขียวนะครับผม โอเค ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้เนาะที่เจอบ่อยๆ ถึงจะมีตัวอื่น ที่ถึก แต่ว่าก็ไม่ได้เจอบ่อยขนาดนั้นนะครับผม โอ้ย แถมให้ตัวนึงครับนินจาหินม่วง ตัวนี้มันไม่ได้ถึกอะไรเลยครับ แค่มันตายยากแค่นั้นเอง ประมาณนั้นนะ เพราะว่านินจาสามารถฮิวเลือดให้ตัวเองได้เนาะ เมื่อโจมตีติด damage ต่อเนื่องนะครับผม โอเคครับ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก่อนจากกันเดี๋ยวผมไปโชว์แมตช์ก่อน โอเคครับ ก็อีกฝั่งก็จะมีแพนด้านกโคโนมิยะ ฟีนิกซ์ บาริต้า ชีล่า เมแกน โจ๊กลม แล้วก็บอลน้ำนะครับผม จะเป็นยังไงมาดูเนาะ โอเค จังหวะนี้ไม่มีใครทำอะไรเนาะ ผมเปิดชิเก้ไปก่อนครับ ฟันแพนด้าไปแต่เขาสวนโจ๊กมาเนาะ แล้วแพนด้าตายแพนด้าก็ทำความเสียหายใส่ตัวที่ฆ่าได้นะครับ โอ้โห โจ๊กจังหวะนี้ damage รุนแรงมากครับ และผมก็กางด้วงไป เขาโคโนมิยะรีโจ๊กขึ้นมือครับผม จะเป็นยังไงต่อ คือเขาไม่ skill มาก่อนเลยนะครับ จังหวะนี้ผมเสียเปรียบแล้วครับ เพราะว่าเขามีโจ๊กอยู่บนมือนะ แต่ผมไม่มีอะไรกันนะ จังหวะนี้ผมกดเลเน่ไป และทีมผมร่วงไปแล้วครับ 5 ตัว ก็เกือบหมดทีมนะครับ จังหวะนี้ผมต้อง heal แล้วครับ โอเคเขากดฟีนิกซ์สวนมาเนาะ แต่ว่าไม่มีตัวไหนติดเอฟเฟกต์เผาไหม้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วผมกดกลางด้วงอีกรอบครับ เขากดชีล่าล้าง buff มานะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ติดระเบิด จังหวะนี้เขา transfer มาครับ เพราะว่าเขาติดพิษของด้วงไปเยอะเนาะ ผมกดเลเน่ครับ เพื่อสร้างโล่เตรียมลด damage แล้วเขากดบอลน้ำมา เพื่อล้าง buff และสุ่มทำ damage นะครับผม แต่ก็ไม่เจ็บมากเนาะ เพราะ damage ไม่รุนแรง และจังหวะนี้ผม heal ครับ คือผมทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยนอกจากกดป้องกันไปเรื่อยๆเนาะ เพราะตัว damage ไม่เหลือแล้ว แต่เห็นได้ชัดว่าอีกฝั่งเขาติด damage ต่อเนื่องเขาเยอะมากเลยเนาะ แล้วเขากดด้วง เอ้ย กดโจ๊กปามาจังหวะนี้ แต่ก็ไม่เข้านะครับ เพราะว่าแต่ละตัวมี buff ภูมิต้านทาน critical เนาะ เขากดโคโนมิยะรีโจ๊กขึ้นมือครับ จะยังไงต่อ ด้วงผมคืนล่างแล้วครับ เพราะว่าอีกฝั่งก็ damage ไม่จัดจ้านมากเนาะ จังหวะนี้ผมรอครับ ผมกดเลเน่ไปครับ แต่ว่ากดโจ๊กสวนมาและเอเลนอร์ผมตายแล้วครับ อาการหนักแล้วครับผม กดเลเน่อีกรอบครับเพื่อสร้างโล่เทียมเนาะแต่ติดบล็อก buff ของเมแกนหินทองนะครับผมทำให้ไม่ได้เอฟเฟกต์นะตอนนี้ผมกลาง ร่วงครับเขากดสปอยสาด damage ต่อเนื่องมาครับผมทำให้โดนเต็มๆเลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมกดเลเน่สวนครับ และเขากดชีล่าล้าง buff เร่ง ผลลัพธ์มานะครับ แต่ก็ ด้วงผมได้รับ buff โล่นะครับ แล้วผมกด Mana Frenzy ครับเพิ่มค่า mana เนาะ นกโคโนมิยะเขาตายครับเพื่อแล้วก็ล้าง buff ได้นะครับผมจังหวะนี้เขากดโจอีกรอบนึงด้วงผมตายไหมไม่ตายครับยังถึกอยู่จังหวะนี้ยังไง ผมกดเลเน่ต่อครับเพื่อลดค่า mana เนาะแล้วก็สร้างโล่แต่เขาล้าง buff ด้วยชีล่าครับยังไงครับด้วงผมยังถึกอยู่จังหวะนี้กลางด้วงไปป้อมปราการมาเขาติด damage ต่อเนื่องครับผม ยังไงเขาจะหมดทีมแล้วครับผม เขากดบอลมาจังหวะนี้ stun ไปไม่ติดครับผม damage ค่อนข้างเบาเนาะบอล เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยเจอนะครับผม ยังไง skill มาจังหวะนี้ ดูดซับ damage ไป แต่ก็ไม่เจ็บนะครับผมเลเน่ผม โจเขาปามาจังหวะนี้ ผมไม่มีป้อมปราการทำให้โจเขาไม่ได้รับผล effect damage ต่อเนื่องเนาะแล้วเขากดโซครีมาเพื่อล้าง buff นะครับแต่ก็ไม่น่าทันแล้วครับเพราะว่าเขาเหลือ2ตัวแล้วเนาะ โอเค ยังไง ยังไง จะหมดแล้วผมกดด้วยอีกรอบนึงก็กดฟีนิกซ์สวนมาครับ ปั๊บไม่ติดนะครับผม เพราะว่าด้วงผมต้านทานเยอะมาก ถ้าติดผมจะกำหมัดมากตอนนี้ผมกด Divine Protection ครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากเสี่ยงเนาะ ถ้าติด เผาไหม้ผมจะแพ้เอานะครับโอเคครับก็จบไปแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ โอเคครับก่อนจากกันเดี๋ยวขอแถมนิดนึงเนาะ จะเห็นได้ว่าถ้าอีกฝั่งมีตัวที่ถึกมากๆแล้วเราเอาไม่ลงมันจะป่วนมากนะครับผม ดังนั้น ถ้ามีที่ว่างหรือไม่มีตัวอะไรใส่นะครับแนะนำให้ใส่ตัวเป้าเดี่ยวแรงๆเนาะไม่ว่าจะเป็นชิกเก้ สามารถฟันได้รุนแรงมากนะครับหรือว่าจะเป็น ตัว ไหนอีก คารีนะครับผมเพราะคารีสามารถโจมตีโดยไม่สนพลังป้องกันนะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ตีใส่แท้งแล้วแท้งสะดุ้งครับ <laughs> หรือใครจะ ใส่เป็นพวกโซอี้ เอ้ยโซเฟีย ฟิน หรือว่าหมาก็ได้นะครับเป็น damage เป้าเดี่ยวแรงๆเนาะเพื่อไถตัว ป้องกันเขาให้ได้ภายในดอก ภายในทีเดียวนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย มีคอมเมนต์มีคำถามอะไรคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย